สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ แกะทุกอย่างออกมาเลย ตายแล้ว นี่นะครับผม ของเล่นนะ มันจะเป็นแบบนี้เลย มีปีกด้านข้างนะครับผม นี่มีปีกด้านข้าง และของที่มันแถมก็คือดาบนะครับ ใส่แบบนี้เลย นี่ และมันสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นะครับ ก่อนอื่นเราหมุนอันนี้ก่อนแล้วทำแบบนี้ให้มันเหมือนขา นี่ครับผม และทำให้ตรงนี้ยาว ไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ค่อยทำแบบนี้นะครับ เอาขาให้มันไปติดด้านหลัง และค่อยเปิดปีกแบบนี้ และทำให้ขามันเล็กลง และให้มันเป็นไดโนเสาร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ค่อยมันแบบนี้ นี่เลยครับผมนี่ โอเคแล้วครับผม โคตรเหมือนเลยนะครับ ดูเดี๋ยวกลับร่าง บิดมือกลับด้วยนะครับผมนี่เลย ทั้งสองมือเลยนะครับผม โอเคเสร็จแล้ว เราจะต้องเอาปีกลงด้วยนะครับให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ปีกลง นี่ครับ และเอามันมาติด นี่ครับผมแล้วก็ติดมาเลย นี่ครับผม ก็วางเลย วางยากนิดนึง นี่วางเลย อุ้ยล้ม แล้วคลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย